ค่ะภายหลังจากที่ร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านวาระแรกของสภาค่ะ วันนี้ทางคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาก็ประชุมเพื่อขอมติในการรวบรวมรายชื่อสมาชิกวุฒิสภา ขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แบบไม่ลงมติในการอภิปรายการทำงานของรัฐบาลในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา ทางนี้วุฒิสภาเองก็ตั้งคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณควบคู่หรือว่าคู่ขนานไปกับสภาผู้แทนราษฎรก่อนที่จะส่งมาให้วุฒิสภาพิจารณาค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ประชุมนัดแรกเพื่อวางกรอบเวลาและแผนการดำเนินการต่อจากนี้ค่ะค่ะโดยความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้ยังคงมีการประชุมวุฒิสภาตามปกติ ทั้งนี้ภายหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการวาระแรก ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาที่มีนายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานกรรมาธิการก็นัดประชุมเพื่อขอมติในการรวบรวมรายชื่อสวหนึ่งในสามหรือ แปดสิบสี่ คนขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสาม แบบไม่ลงมติเพื่ออภิปรายการทำงานของรัฐบาลในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา โดยนายเสรีเปิดเผยค่ะว่าจะต้องเร่งรวบรวมรายชื่อโดยเร็วที่สุดเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนและเปิดโอกาสให้รัฐบาลได้ชี้แจงในประเด็นที่สังคมสงสัยค่ะด้านนายดิเรกฤทธิ์เจนคลองธรรมสมาชิกวุฒิสภายืนยันว่ามีเสียงสวสนใจเข้าชื่อเปิดอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มากกว่า แปดสิบสี่ คนแน่นอนพร้อมเปิด เจ็ด ประเด็นสงสัยถึงการบริหารราชการแผ่นดินและเตือนรัฐบาลให้ชี้แจงด้วยตนเองอย่าปล่อยให้ใครมาว่าร้ายได้โดยเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายทั้งนี้สวก็มีกรรมาธิการอีก ยี่สิบหก คณะที่ประชาชนสะท้อนปัญหาเข้ามาตลอดค่ะขณะนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภามองว่าเรื่องระยะเวลาในการทำงานของรัฐบาลไม่ใช่ปัจจัยสำคัญไม่ว่ารัฐบาลจะอยู่กี่วันหากทำไม่ดีก็มีค่าเท่ากันดังนั้นจะมาบริหาร สามถึงสี่ เดือนหรือ สามถึงสี่ ปีก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของรัฐบาลว่าบริหารประเทศชาติได้ดีหรือไม่หากทำไม่ดีเพียงหนึ่งวันก็แพงเกินไปทั้งนี้จากการพูดคุยกับเพื่อนสวนายกิติศักดิ์ก็เห็นว่าพฤติกรรมของรัฐบาลในขณะนี้มีเสียงสะท้อนเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกและเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยังไม่มีใครตอบคำถามพี่น้องประชาชนที่สงสัยได้เลยดังนั้นสิ่งที่ยังปกปิดอยู่จะต้องมีความชัดเจนต่อประชาชนให้ได้ค่ะอย่างไรก็ตามวันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง เจ็ดสิบสอง คนก็ประชุมนัดแรกในเวลา สิบหก นาฬิกา ทั้งนี้ก็กำหนดแปรยติ สามสิบ วัน โดยวันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เป็นประธานการประชุม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการในครั้งนี้ค่ะ ขณะที่ทางด้านวุฒิสภาก็เตรียมตั้งคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณ คู่ขนานไปกับฝั่งสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้เช่นกัน ก่อนที่ร่างกฎหมายจะส่งมาให้วุฒิสภาพิจารณาค่ะ